ที่เรากำหนดไว้ครับไม่เกิน300ชีวิตตามกันต่อครับยก2ไฟแรกเนี่ยจบยกนี้นะครับ
มาแล้วครับยกนี้นี่ดูว่าทางด้านของแสงมณีมีหมัดมาเสริมด้วยนะครับไฟนี้นี่มีทิ่มซ้ายนะครับต่อยซ้ายเตะซ้ายนี่แหละครับถือว่าเป็นอาวุธเด็ดของทางด้านแสงมณีเลยนะครับมาดูฉลามดำว่ากันว่าเป็นมวยที่อาวุธแรงเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะแข้งขวาแล้วก็วงในนี่ถือว่าใช้ได้นะครับไฟที่แล้วนี่จบเร็วนะครับเพียงยกที่2เท่านั้นยังไม่เห็นอะไรกันมากมายครับ
นี่แหละครับ นี่แหละครับอาวุธ muaythai เรียกว่า ประมาทเพียงนิดเดียวครับโอ้โหมีโอกาสน้ำตาตกเลยครับ และรายการในวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดครับจิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้นอีชี่บริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในสมีวงกลมขอบคุณห้างขายยาจอมทองยาธาตุจอมทองพร้อมด้วยยาธาตุจอมทองแคปซูลสกัด ปวดเมื่อยตามร่างกายจะทำให้ปวดหลังปวดเอวใช้ยาตรากระเบนเหน็บขอขอบพระคุณครับ
ทั้งคู่นี่โครงสร้างสวยเลยนะครับในน้ำหนัก104ปอนด์โอ้ยหมัดครับมาโอ้โหเอาละครับโดนหมัดเต็มๆแต่ว่าลุกไวกรรมการยังให้โอกาสครับ
เอาละครับตอนนี้เห็นช่องแล้วนะครับทางด้านของแสงมณีพยายามเบียดเข้าไปเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับโอ้ฉลามดำนี่โดนเข้าไปนี่ลุกเร็วนะครับยังไม่มีอาการขึ้นมานี่กรรมการยังไม่นับนะครับไม่สนแล้วครับตอนนี้เปิดเกมเป็นการใหญ่แล้วครับแสงมณีเบียดเข้าไปมีหมัดซ้ายนี่ถือว่าโอ้โหทิ่มตรงๆสวยงามครับ
โอ้โหโอ้โหแหม่กำลังสดขึ้นมาเลยครับฉลามดำโอ้โหแต่ว่าเมื่อกี้นี่ ลุกเร็วครับแล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนจะฟื้นแล้วครับ โอ้โหสถานการณ์ตอนแรกทำท่าน่าเป็นห่วงแต่ว่าตอนนี้ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
หมัดซ้ายน่ากลัวเลยนะครับแสงมณีครับ โอ้โหซ้ายเปี้ยงเดียวเมื่อสักครู่ครับ แต่ดูแววตาของฉลามดำครับ ฟื้นเร็วครับนี่แหละครับเป็นการยืนยันครับว่าการฟิตซ้อมต้องยอดเยี่ยมครับ โอ้โหใจหายใจคว่ำเลยครับคนที่ เชียร์ฉลามดำครับ
ไม่สนนะครับยังเดินเบียดเข้าไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้ทางด้านของแสงมณีวงในนะครับก็คอยไล่แขนกดแขนเอาไว้นะครับตีไม่ถนัดนี่ต้องแยกนะครับเพราะว่ามวยมันวันศุกร์ของเรานี่เน้นให้นักมวยนี่ออกอาวุธกันเยอะๆครับ
ส่อแววว่าจะเดือดแล้วนะครับ โอ้ยก2เท่านั้นครับ นี่คือมวยมันวันศุกร์ครับไม่ต้องอู่เอาอีกแล้วครับ หล่นกรรมการนับเลยครับครั้งนี้ต้องนับครับ โอ้นับครับ กรรมการนับถึง8ครับเอ้าฟื้นไม่ฟื้นยังไงครับยังงงอยู่หรือเปล่าครับดูอาการดูตายังลอยอยู่ครับต้องกอดไว้ก่อนครับช่วงนี้ โอ้โห หมดยกครับเพราะว่าหนก่อนนี่แพ้ยก2ครับ ยก3ครับต้องแก้เกมแล้วครับฉลามดำเพราะว่าพลาดท่าไปแล้วนะครับยก2
อยู่นิ่งไม่ได้เลยครับตอนนี้นี่ต้องเดินเบียดเดินลุยนะครับทำคะแนนคืนให้ได้แล้วก็พยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าโอ้มีศอกสลับด้วยนะครับฉลามดำแสงมณีนี่ไม่สนนะครับดูวงในก็ไล่แขนเอาไว้โอ้โหดูครับจังหวะฉลามดำเริ่มจะแรงขึ้นมาหรือเปล่าครับตอนนี้เริ่มจะตีได้เหมือนกันนะครับพอตีได้นี่เสียงเชียร์ในเวทีนี้ก็มาทันทีครับ
นี่แหละครับมวยมันวันศุกร์มวยมันวันศุกร์ มาไฟแดงฉลามดำมีตำหนิเล็กน้อยครับยกที่2โดนไป1นับแต่ว่ายกนี้ฟื้นโอ้โหโอ้โหแม่มาเป็นชุดมาเป็นชุดฉลามดำลูกศิษย์เสี่ยฟิลนะคุณออส
อ่ะลุยเลยครับโอ้โดนศอกมากใกล้ๆแสงมณีนี่มีศอกด้วยนะครับ ของดีมาแล้วครับยกนี้ยก3ครับลุยกันไปเลยครับ
โอ้โหแลกกันนี่เจ็บทุกดอกกันนะครับอาวุธที่ออกเอาละครับตอนนี้ฉลามดำเครื่องติดแล้วนะครับปล้ำในแสงมณีพยายามไล่แขนแล้วก็มีศอกสลับวงในนี่ก็ไล่แขนสู้ด้วยครับเอาละครับอย่างนี้สนุกถึงฎีกาแน่ครับเพราะว่าฉลามดำนี่ก็ดูว่าฟื้นแล้วแล้วก็พยายามเร่งเกมด้วยครับ
โอ้โหนี่ครับมาแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาครับฉลามดำแต่ว่านะครับมาการป้องกันตัวต้องดีอุ้ยการป้องกันตัวต้องดีนะครับยกที่2นี่โอ้โหแสงมานีนี่ส่งสัญญาณมาหลายรอบแล้วนะคุณออสนะ
แต่ยกนี้ฉลามดำครับถือว่าแรงขึ้นมาครับงัดมาทุกลูกเลยครับหมัดเท้าเข่าศอกออกให้หมดออกให้หมดยัดเข้าไปครับ วงในมีศอกพยายามจะเน้นเก็บอาวุธไว้ก่อนนะครับแสงมณีเก็บได้ไม่ได้ครับตีกันอยู่ที่มุมตีกันอยู่ที่มุมคุณหมอเนี่ยแหละครับ
ฉลามดำไม่สนแล้วนะครับตอนนี้เครื่องติดนี้เดินเบียดเป็นการใหญ่โอ้โหหลบลูกนี้นี่เสียทรงเหมือนกันนะครับแล้วก็ปล้ำในตีเข่าเอาเลยครับยุบไม่ยุบครับทางด้านของแสงมณีได้นับค้ำไว้ในยกที่2นะครับแต่ยกนี้ดูว่าทางด้านของฉลามดำนี่ออกมาเร่งเกมแล้วก็ทำได้ดีนะครับดูวงในโอ้โหกดตีอย่างนี้ยุบหรือเปล่าครับเหยียบสายไฟหรือเปล่าครับหยุดแล้วครับ
อ้าว อ้าว โอ้ย โอ้ย โอ้ยหนังแม่หนังคนละม้วนแล้วครับยกนี้กับยกนั้นครับเหมาเลยครับตอนนี้เอาคาไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับฉลามดำโอ้โหวันนี้มาโหดเลยครับโดนนับยกที่แล้วยกนี้มาเอาคืนเอาใกล้ใกล้ใกล้ๆครับตียัดเข้าไป
หนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชประกบมวยแบบนี้โอ้วุ่นวายอีกแล้ววุ่นวายอีกแล้วครับตอนนี้โอ้ยเพิ่งยกที่3ฉลามดำติดเข้าไปติดเข้าไปแสงมานีแสงมานีเอา
เอาเลยครับนี่เพียงคู่แรกนะครับยังเดือดขนาดนี้นะครับแล้วเป็นเพียงยกที่3เท่านั้นนะครับโอ้โหแลกกันตั้งแต่ยกต้นๆเลยเอาเลยครับโอ้โห มาโดนหัก2ดอกนี้นะครับ ฉลามดำเดี๋ยวมาพบกันนันของฉลามดำนี่เริ่มได้ใจแล้วนะครับตอนนี้พยายามจะเบียดปล้ำในเอาครับแสงมณีวงในจะไล่แขนอยู่หรือเปล่าครับโอ้เอาเลยครับโต้กันสนุกครับอันนี้วงในดวลเข่ากันล้วนๆเลยครับตอนนี้
นี่แหละครับนักชกที่ได้ชกออกทีวีครับโดยเฉพาะมวยมันวันศุกร์ต้องออกอาวุธมาไม่เป็นไรครับไม่โดนครับต้องชกกันแบบนี้ครับต้องชกแบบลืมเจ็บลืมปวดครับแข้งซ้ายสวยครับดักแทงเข้าไป ชวนทะเลาะอย่างเดียวครับฉลามดำติดตัวออกได้ไม่ได้ครับโต้คืนมาครับแสงมณี มาใกล้ๆครับใกล้ๆดูจังหวะการจับ ล็อกได้ล็อกได้ครับฉลามดำแต่ว่ายัดได้ไหมมีศอกรอบวกอยู่ด้วยนะครับ
เอาละครับฉลามดำเบียดเข้าไปครับตอนนี้ปล้ำในแสงมณีโดนนะครับเอาละครับตอนนี้ เบียดเข้าไปแทงสู้ด้วยไม่สนแล้วนะครับตอนนี้ดวลเข่ากันใครดีใครอยู่ฉลามดำนี่ยกที่2โดนนับนะครับยกนี้ต้องพยายามเร่งเกมออกมาเปิดเกมแสงมณีจะไม่พยายามโอ้โหนี่ครับอาศัยเหลี่ยมบิดลงไปครับ
โอ้โหโอ้โหตอนนี้ยังไงครับมายก2ยก2ของน้ำเงินยก3ของแดงยก4ยก4ของใครครับยก4ของใครแสงมณีเสียบ โอ้ยฉลามดำมาเสียฟิลอยู่ที่มุมบอกโมโหโมโหเหมือนยกที่3หน่อยโมโหเหมือนยกที่3หน่อยเอาเริ่มติดได้แล้วครับฉลามดำฉลามดำ
ยกนี้นะครับดูว่าทางด้านของแสงมณีนี่ออกมานี่อาศัยเหลี่ยมช่วยเอาเลยครับคอยดักแทงคอยไล่แขนแทงเนื้อเหมือนกันครับฉลามดำเองก็พยายามจะเร่งแต่ยังทำได้ไม่ถนัดครับ
ยังชวนทะเลาะอยู่นะครับยังดับเครื่องชนอยู่ครับฉลามดำเอาตีมาแต่ว่าต้องเร็วกว่านี้ต้องแรงกว่านี้ครับเพราะว่าแสงมณีนี่ก็มีหลายก๊อกครับยกที่แล้วทำท่าเหมือนใจเหี่ยวครับแต่กลับมาอีกแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมายกที่4โอ้ผ่านไป2นาทีครับมาเดี๋ยวดูครับ โอ้ดูครับแหมแกมีแข้งสกัดไว้ด้วยครับแสงมานีตอนนี้กรรมการแยกก่อนโอ้โหเดี๋ยวรอก๊อกสองรอก๊อกสองครับพี่อลี
ดูว่าแข้งซ้ายนี่สวยๆนะครับสกัดเอาไว้นี่หนักๆทั้งนั้นนะครับแสงมณีแต่ว่าฉลามดำก็ไม่ยอมง่ายๆดื้อเหมือนกันนะครับพยายามจะเบียดเอาคืนให้ได้เอาละครับมาดูกันนะครับว่าเวลาที่เหลือนี่จะเร่งจะทำอย่างไรก็ได้นะครับให้ทางด้านของแสงมณีนี่ยุบได้หรือไม่ได้ครับ
โอ้โหคู่นี้ มาถ้าอ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนไข่นิดเดียวนี่ไม่น่าจะออกอาวุธกันได้ขนาดนี้ครับ ซัดกันตั้งแต่ยก2หนักๆเลยนะครับแล้วก็มาหนักอีกยก3ครับยก4ก็ยังหนักอยู่ครับ โอ้โหแต่ดูว่าฉลามดำนี่ จากเร่งยก3มาเยอะมากดูว่าตอนนี้นี่เริ่มจะแผ่วลงไปนิดนึงอะครับ
เพราะว่าทางด้านของแสงมณีเองนี่ก็มีแข้งสกัดเอาไว้หนักๆนะครับเอาละครับเดี๋ยวมาพบกันในยกสุดท้ายครับ
ครับในวันจันทร์ที่ 22 มีนาคมนี้ครับศึกวันแสงบารมีบวกผู้ใหญ่ประพันธ์บวกกำนันจีรวัฒน์นะครับ นัดฉลองผู้ใหญ่บ้านป้ายแดงครับหมู่ที่4ตำบลบ้านนานะครับจะทำการแข่งขันที่สนามมวยเมืองจะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ คู่มวยนี่น่าติดตามหลายคู่ครับมีทั้งเพชรอนันต์เจอกับเพชรเม็ดงามครับ ขวัญใจแสงบารมีเจอกับสายลมกอพัชรินครับและยังมีเดชพาคินเจอกับก้องนภาเล็กโอ้โหจันทร์ที่22มีนาคมนี้ที่จะนะสงขลาติดตามครับแหมนัดใหญ่ครับมีหนุ่มโบ๊ทแล้วก็พี่มิตรโอ้ผู้สนับสนุนอีกหลายท่านครับกำนันจิรวัฒน์ด้วยขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับฉลามดำพยายามจะเร่งต่อยหมัดสับศอกนะครับเอาดูว่าทางด้านของเด่นมณีจะคุมเกมแสงมณีนะครับแสงมณีนี่จะคุมเกมนะครับดักสาดแข้งดักถีบไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับตอนนี้เอาละครับแต่ก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันเพราะฉลามดำนี่เขาไม่ท้อนะครับอย่างไรก็ดีนะครับคู่นี้เนี่ยผมดูแล้วนะครับ ภาค3น่าจะมีครับ
มีหมอยาฉีดมา 100,000 บาทครับให้กับมุมแดงนะครับฉลามดำแต่ว่าตอนนี้นี่ โอ้โหดูอ่อนระทวยไปหมดแล้วครับเพราะว่ายก3นี่เร่งแบบ เต็มกราฟเลยครับเร่งสุดชีวิตเลยครับ แต่ว่าแสงมณีนี่ ไม่หมดนะครับมีหลายก๊อกจริงๆครับนักชกคนนี้
มาลูกเกมมันไปพลิกผันตรงยก2แล้วครับแม่แกไปพลาดโดนนับมาทำไมตัดลูกนับลูกนั้นออกไปนี่โอ้โหสถานการณ์นี่ สุดมันแน่ครับพี่อาลี
ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเลยนะครับนี่แหละครับก็ดูว่าทางด้านของฉลามดำก็อาจจะคาใจหรือเปล่านะครับเพราะว่าไปโดนนับก่อนในยกที่2แล้วก็ยกที่3ก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าแล้วก็ทำได้ไม่ต่อเนื่องนะ ทำให้ทางด้านของแสงมณีนี่คุมเกมเอาไว้ได้ครับ
นี่ครับใช้ลูกรัดแล้วก็เททิ้งไปเลยนะครับ จบคู่นี้คู่ต่อไปนี่เป็นสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมครับ เจอกับเพชรรุ่งสิทธิ์คุณโนดครับน้ำหนักเดิมนะครับ114กับ115ครับ แล้วก็แพรวพราวมวยเด็ด789เจอกับเพชรศิลาวออุรชาครับ112ส่วนคู่เอกวันนี้ย้ำเลยนะครับห้ามพลาดจริงๆครับแสงมณีสอกาแฟ muaythai ครับ ต่อปอนด์หนึ่งให้กับรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์นะครับ138กับ139นี่ถือว่าเป็น4คู่เอกของทุกท่านเลยนะครับ โดยทีมงานของเพชรยินดีการันตีคุณภาพ
เวลาก็งวดเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ โอ้แต่ว่าชกกันแบบสนุกแล้วครับมาหลังจากโดนนับนี่มีพลิกกลับมาเป็นต่อด้วยนะครับสำหรับฉลามดำโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครบ5ยกครับ เดี๋ยวเรามารอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ
นะครับก็กรรมการก็หันมาที่ทางด้านของแสงมานีนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับไปอย่างสนุกเร้าใจเลย